สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับรหัสโค้ดนะครับในรุ่น ISUZU D-MAX ปี 0506 นะครับผม ซึ่งมีพี่ๆ หลายท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่า เซ็นเซอร์เพลาเล้าลิ้น A นี่มันคือตัวไหนนะครับแต่พี่เขา สแกนแล้วมี ขึ้นโค้ดคือ P0340 นะครับผม P0340 นะครับก็คือ เซ็นเซอร์เพลา ราวลิ้นนะครับผมหรือเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับผม หรือเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับผม จะเป็นจุดเดียวกันจะเป็น ตัวเดียวกันเลยนะครับแต่ เขาเรียก หลายชื่อนะครับผม ทีนี้ผมก็มาสรุปให้นะครับก็คือ ถ้าพี่ๆคนไหนใช้ Smart Gauge นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าพี่ๆคนไหนใช้ Smart Gauge รุ่นนี้ นะครับผม สแกนแล้ว รถสตาร์ทไม่ติดนะครับสแกนแล้วเจอโค้ด P0340 นะครับก็ให้ สงสัยเลยนะครับว่า เป็นเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับหรือเซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับผม ถ้าใช้ Smart Gauge รุ่นนี้นะครับผม สแกนเจอโค้ด P0340 นะครับก็จะเป็น เซ็นเซอร์ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็หาซื้อได้นะครับในร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับผมร้านขายอะไหล่ทั่วไปหรือช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับผม ช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับมีหมดนะครับ ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับผมของแท้ก็จะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะพันขึ้นนะครับหลายพันอยู่นะครับของแท้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผม แต่ของผมนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผม100 กว่าบาทนะครับ พูดไปแล้วจะตกใจนะครับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้100 กว่าบาทนะครับเนี่ย ผมซื้อมาครับเนี่ยกล่องเห็นไหมครับเนี่ยมัน เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโค้ดเนี่ยให้ดูเลยนะครับ ไม่มีรหัสอะไรนะครับเนี่ย แต่ผมก็ใช้ test อยู่นะครับก็ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับรถสตาร์ทติดง่ายปกติเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยยังไม่ได้แกะนะครับ ก็คือผมทำการ test 2ตัวอยู่นะครับผม test 2ตัวแล้วนะครับก็เหลืออีก2ตัวนะครับ เหลืออีก2ตัวนี้ที่ยังไม่ได้ทำการ test นะครับรถก็สตาร์ทปกตินะครับไม่มีเสียงเคกไม่อะไรนะครับ ติดง่ายนะครับติดง่ายนะครับ ติดง่ายเลยนะครับ อันนี้100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทนะครับ แต่ผมไม่ได้ส่งลิงก์ให้นะครับเพราะว่า กลัว พี่ๆไปซื้อมาแล้วอาจเอาไปใช้งานแล้วมัน อาจจะมีผลต่อเครื่องยนต์นะครับผม ผมก็เลยไม่ส่งลิงก์ให้นะครับ แต่ผมจะมา แชร์ข้อมูลเฉยๆนะครับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา100 กว่าบาทนะครับไม่ถึง100 ไม่ถึง190นะครับประมาณ ไม่ถึง190นะครับ160 170นี่แหละครับประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับผม ตอนนี้ผมกำลัง test อยู่นะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามา ดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเลขนะครับผม เห็นไหมครับเลข อันนี้เป็นของ เทโซเจแปนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ